ท่องไว้ท่องไว้ยิงต่ำกว่ายิงต่ำกว่า สอดปัดเลยเห็นไหม นี่ครับเช้าวันนี้นะครับตัวนี้เข้าหัวเลยนะครับ เป่งๆเลย ทะลุนี่นะครับ แม่นจริงเลย พอรู้แล้ว สุดยอดเลยนะครับตัวที่สอง โดนหางอีกแล้วครับ จิบแล้ววิ่งออกไป มือปืน ฝึกใหม่ก็โอเคอยู่พอได้อยู่ครับ ยิงแบบเมื่อวานนี้แหละครับ ขึ้นมาจิบแล้วจะหันหลังออก ซัดไปโดนหางอีกแหละ มันไม่ทันนะปลาช่อนมันเร็วมันไม่มันไม่มีรอย วิธีจิบแล้วกลับเลยนะครับ ยิงตามอย่างเดียว ฟุบได้ ลมลมแรงด้วยครับ สายมา นี่ได้อยู่สองตัว ย่อยๆนะครับ ประมาณโลกว่าโลสี่โลห้า ตัวไม่ใหญ่เท่าวานนี้ครับตัววานนี้ตัวเดียวโลนึงอ้วนตุ๊บเลย กินไม่หมดเลย เก็บของก่อนนะทุกคน ลองกลับบ้านก่อน แต้มสีแดงแล้วมันหมานดีเนาะ ว้า ถือไปเพื่อเจอตัวขึ้นไว้ก่อน ลมแรงเหลือเกิน โอ้ ยิงคนเดียวก็ต้องมีอุปกรณ์เยอะแยะหน่อยนะครับ อยู่คนเดียวต้องช่วยเหลือตัวเองให้ได้ ปืนเราก็แม่นเหมือนกันนะเนี่ย ตัดท้ายให้มันเฉียงเข้าด้านใน ตอนแรกให้มันออกด้านนอก ยกขึ้นแล้วมัน เล็งยาก เล็งนั่งแท่นมันเล็งยากมาก ถ้าตัดเฉียงลงด้านในเนี่ยนะครับเพื่อนๆยกขึ้นแล้ว เออ มันเข้าได้เร็ว ผมยิงก็ไม่ค่อยได้เล็งนะ เราก็จำจุดเอา ตรงนี้ก่อนนะ บอกเขาแล้วมั้ง ไม่เอาไม่เอา ไม่รู้บอกใคร แถวนี้บ่อนี้มันก็เป็นสวรรค์ของปลาช่อนนะ ช่อนเยอะมาก มีตัวใหญ่ ใจเย็นๆครับ ปลานิลก็ไม่ค่อยเจอแต่มีนะ ยิงไม่โดน มันยิงยังไงไม่รู้ยิงปลานิล ไม่ค่อย work เลย บวกลูกใหญ่ด้วยเนาะ ถ้ามายิงได้ก็ โอเค
ลิงกัดอีกค่ะ ลองเงี้ยวเงี้ยว กินภาษาคนมาเอา
พอหาปลามาเนี่ยเขาเอาปลามาเนี่ย มา
ได้เอาปลาให้มันกินปลา
ปิ้งให้แมว วันนี้นั่นว่าเลย ยิงมาหลายก็ไม่ยาก
เรียกไปหนึ่งจะได้มาทอด
ช่างไปก่อน
เจ้ากระโหลก
โลแปด
แปดสองโล ทอดทำแปะสะ ทอด ผัดกะเพราจ้ะ
เก็บไว้ แยกชิ้นไว้ อันไหนทอดอันไหนไว้ต้ม ทอด นี่ต้ม ชิ้นใหญ่ๆ หาเองทำเอง กินเอง นักเลงพอ ทำไมลูกล่ะ ทำไม อืม เป็นอะไร อะไรลูก พวกก้างพวกอะไรนี่ก็จะทอด โอ้ได้กล่องหนึ่งพอดี หามาไม่ได้ทำกินแช่ตู้ พอได้ค่ากับข้าว ทำเสร็จไม่สูญเสียเท่าไหร่ครับหายไป หายไปสองขีด
ทอด ผัดกะเพราจ้ะ